สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ TPI หาซื้อได้ที่ร้าน TPI New Normal ทุกสาขาทั่วประเทศ สังเกตสัญลักษณ์ TPI New Normal
พุทธบูชามหาเตชวันโต ธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควะโหสิทธิชโย สิทธิราโภสิทธิสโกภวันตุเม ขอน้อมแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าขอน้อมแด่คุณพระธรรมขอน้อมแด่คุณพระอริยสงฆ์พระพุทธธรรมสำคัญอยู่ที่จิตถ้าตั้งผิดมัวหมองไม่ผ่องใส ถ้าตั้งผุดผุดพองไม่หมองใจตั้งสติไว้ให้คุมจิตไม่ผิดธรรม เราจะสุขหรือทุกข์เพราะเราสร้าง กรรมต่างหากที่เราทำนำสนอง เราทำดีมีสุขได้สมใจปรอง ทำชั่วต้องได้ทุกข์แท้แน่นอนเอ่ยเจริญพรญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาสาธุชนญาติโยมทุกท่านวันนี้ข่าวไม่มีข่าวใดนะที่ดังเท่ากับชายแดนไทย กัมพูชาหรือเขมรหรือเขมรขอให้ท่านพี่น้องชาวไทย อาตมาก็เห็นก็รู้สึกปิตินะ ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้า ก็ได้นำสิ่งของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็น พี่น้องภาคส่วนต่างๆจนถึงอีกสิ่งหนึ่งที่อาตมาเห็นก็ประทับใจก็คือการนำล้อยางรถยนต์ที่ใช้แล้วก็เอาไปให้ทหาร เป็นบังเกอร์นะ นำแนวชายแดนในสิ่งใดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเราปฏิเสธไม่ได้เกิดจากนักการเมืองที่มันไม่มีคุณธรรม ของเขมร เราต้องเข้าใจว่าฮุนเซนเป็นผู้นำเขมรที่มาจากการ เป็นทหารเขมรแดงก่อน สุดท้าย ก็ไปแปรพัก อยู่กับเวียดนาม หลังจากนั้นเวียดนามก็เชิดเป็นหุ่นเชิดเพื่อให้เป็นผู้นำ หลังจากนั้นก็ ฮุนเซนก็รวบรวม ทหารรวบรวมพรรคพวก จนสามารถเป็นผู้นำทั้งปล้นทั้ง ทุกขั้นตอนทุกวิถีทางแพ้การเลือกตั้ง ก็ไม่ยอมรับการพ่ายแพ้ มีโอกาส เอาทุกรูปแบบนะ ฮุนเซนนี่ไม่ต่างจากโจรครองเมือง มีวิธีการ ทำอะไรก็ได้ขอให้ได้มีอำนาจแม้กระทั่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นสร้าง เป็นคนปล่อยข่าวเกี่ยวกับนัก แสดงไทยคนหนึ่งหาว่า เพียงพูดว่า ปราสาทนครวัดเป็นของไทยแค่นั้นนะ ยุยงให้คนกัมพูชามีกระบอกเสียง เผาสถานทูต ก็คนอยู่เบื้องหลังกับฮุนเซนเท่านั้น หลังจากนั้นไม่นานมันก็มาวางแผนอีกลูกไม่มีผลงาน ยกเรื่องการ ดินแดน เพื่อจะสร้างผลงานให้กับลูกชาย และก็หาถือโอกาสเพื่อจะได้เรียกสิทธิ์ ทั้งที่มันไม่มีสิทธิ์นะ ไอ้พวกนี้อาตมาอยากให้ รัฐบาลไทยเนี่ยสั่งสอน อย่างสะสมนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวก็มีแบบนี้มาอีกพี่น้องประชาชนก็เดือดร้อน ต้องขอขอบคุณฝ่ายความมั่นคงทหารกล้าและภาครัฐบาล ที่เอาจริงเอาจัง นี่มันไม่ได้ยอมเรานะ มันจะไปขึ้นศาลโลก ก็ปล่อยมันไปศาลโลกเราไม่ต้องไปขึ้นกับมันหรอกเพราะว่าพวกฝรั่งเศสเนี่ย มันมายึดดินแดนเรานะแล้วสุดท้ายมันไม่คืนให้เรา มันเจ็บไปคืนให้กับเขมร ไอ้พวกฝรั่งตาน้ำข้าวมันก็ไม่ได้หวังดีต่อประเทศเรานะ อาตมาก็อยากให้พี่น้องประชาชนคนไทยใช้สติให้มาก กลยุทธ์ที่เขมรทำทุกวันนี้ พ่อจะสร้างให้เกิดความรักชาติ แต่มันเอาประเทศไทยเอาพี่น้องประชาชนชาวเขมรเดือดร้อนกันไปทั่ว คนเขมรนี่น่าสงสารนะ หลายพื้นที่ ที่ฮุนเซนยกให้กับเวียดนาม ต้องไล่พี่น้องประชาชนตาดำๆเนี่ยนะตาดำๆชาวบ้าน เกือบ500,000 คนนะ แล้วก็เอาพื้นที่เหล่านั้นมอบให้ กับนักธุรกิจบ้างและกับเวียดนามบ้าง คนกัมพูชาส่วนมากนี่คือไม่ได้ชอบฮุนเซนนะเกลียดฮุนเซนมาก ต้องลองเลือกตั้งแบบใสสะอาดจริงๆดิ ฮุนเซนไม่ได้เป็นนายกหรอก นะเพราะว่าคนกัมพูชารู้ดี ประท้วงหน่อยเดียวก็ ทั้งทุบทั้งตีชาวบ้านโดนจับติดคุก นักการเมืองฝ่ายไหนที่ต่อต้านเนี่ยไม่ว่านั้นก็มายิงที่ กรุงเทพเรานะเขาเช็คไปเช็คมาก็มาสาย ฮุนเซนเท่านั้นนะ คือเขมรผู้นำตอนนี้คือโจรนั่นเอง นะก็ซื้อประวัติ ก็มาจากเขมรแดงอะนะก็ต้องโจรอยู่แล้ว ฉะนั้นอาตมาก็อยากให้พี่น้องประชาชนคนไทย ตระหนักเมื่อเรารู้ว่าเขาอย่างนี้ เราจะไปยอมเขาเพื่ออะไร นะอาตมาขอให้กำลังใจทหารกล้าโดยเฉพาะแม่ทัพ นายกองทหารพลทหารพลตำรวจ ตำรวจตระเวนชายแดนทหาร อาสาสมัครโดยเฉพาะฝ่ายบ้านเมืองทางกระทรวงมหาดไทย และพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน ขอให้ท่านทั้งหลายประสบชัยชนะ ขอให้มีสภาพร่างกายแข็งแรง ก็เห็นกำลังใจของพี่น้องคนไทยนำอาหาร ถึงความรักชาติ เราเสียไม่ได้แล้วโยม ที่เขาพระวิหารที่เราเสียเฉพาะเป็นกลอุบาย เราไม่ต้องไปขึ้นหรอกศาลโลก แม้กระทั่งจีนท่านอเมริกาก็ยังไม่จะรับรองเราจะไปรับรองมันทำไม แต่สินมันก็ไปเข้าข้างพวกนี้หมดมันไม่เข้าข้างเราหรอกไอ้ฝรั่งตาน้ำข้าวเนี่ยพวกนี้แหละตัวดีมันมายึดเอาพื้นแผ่นดินไทยเรา แล้วมันก็ไม่คืนให้เรานะมันไปคืนให้ชนเผ่า ดั้งเดิมก็มีปัญหาพวกนี้ไปอยู่ที่ไหนมีปัญหาหมด พม่าเนี่ยแตกเสียงทุกวันก็เพราะใครล่ะ มันไม่แบ่งให้เขาถูกต้อง เพราะอังกฤษ ผู้ดีใหญ่ นะ แถวแถวแอฟริกาที่มีปัญหาเนี่ยเจอจากฝรั่งเศสทั้งนั้น เป็นเมืองขึ้นฝรั่งเศสแล้วมีแต่ปัญหา พวกนี้ไม่ได้คำนึงถึงว่ามึงจะเป็นยังไงช่างกูว่าเอาผลประโยชน์เอาอาวุธมายึดประเทศที่อ่อนแอ เราเนี่ยมีบุญเหลือเกินนะที่ไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของใคร แต่ที่สำคัญอย่างยิ่ง อาตมาเชื่อเพราะว่าประเทศไทยเราศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วขอให้คนไทยเราสามัคคีกัน ก็ยังนิ่งดูดายนะอีกที่สถานที่แห่งหนึ่งก็ยังรุนแรงอยู่ไม่ได้ น้อยไปกว่าพื้นที่อื่น นั่นคือสี่ชายแดนภาคใต้ ยะลาปัตตานีนราธิวาสสงขลา พวกโจรนะ ไม่ต้องไปเรียกมันผู้หลงผิดหรอกมันพวกโจร พวกกระบวนการแบ่งแยกดินแดนคือโจรนี่เอง มันต้องออกกฎหมาย กฎหมายรับรอง หมายก่อการร้ายได้แล้วเพราะทุกวันมันคือก่อการร้ายวินาศกรรมทหารตำรวจ ประชาชนผู้บริสุทธิ์ ทั้งพี่น้องพุทธมุสลิม ถ้ามันไปรบเฉพาะทหารตำรวจเราก็พอแรงนี่มันฆ่าคนบริสุทธิ์ฆ่าพระฆ่าเณร เราจะไปทำไมไม่ออกกฎหมายนี้อาตมาถามรัฐบาลหน่อย ท่านต้องการอะไร แล้วมีคำตอบทำไมเพื่ออะไร ท่านฟังแต่พวกโจรอย่างเดียวแล้วท่านไม่ฟังประชาชนผู้เดือดร้อนหรือ มันกี่ปีมาแล้วที่สถานการณ์ไม่เคยสงบเบาบางลงเลยเรายอมมันทุก เงื่อนไขอะไรที่มันขอพวกโจรแบ่งแยกดินแดนขอเราก็ยอมให้มันทางฝ่ายการเมืองอะไรที่มันมาร่วม แต่ประเทศไทยก็ไม่ได้สงบเลยก็มีการระเบิดการตายแท้ทุก อาทิตย์ ทำกฎหมายมันอ่อนแออย่างนี้ยามันก็ต้องแรงสำหรับพวกที่ มันเป็นโรคแรงร้ายก็ต้องใช้ยาเยอะ กฎหมายมันก็ต้องแรงตามประเทศต่างเขาก็ใช้กลไกอย่างนั้นอาตมาอยากไม่ทราบเข้าใจเหมือนกัน อาตมาเคยถามผู้หลักผู้ใหญ่ ก็รู้ถือหลายท่านอย่างว่าอย่าไปอ้างเขา ว่าเป็นผู้หลงผิดเป็นผู้หลงผิดทำไม มันหลงผิดอะไรมันหลงผิดมันเดี๋ยวมันออกมาเสร็จลูกหลานมันก็ไปเป็นอีกพอเข้ามอบตัวมันก็ได้เงินจากภาครัฐ หลักแสนหลักล้าน พอมันตายที มันฆ่าเจ้าหน้าที่ระเบิด แล้วพวกไหนจับไปแห่ไปเหวทั้งที่เราต้องมีการตรวจเช็ค ร่างกาย มันก็บอกว่า ต้องไปแย่งศพจากเจ้าหน้าที่ อย่างนี้มันใช้ได้ที่ไหน รู้ทั้งรู้บางทีสถานการเรียน สนับสนุนการก่อการร้ายแล้วภาครัฐฝ่ายกระทรวงศึกษาจะไปให้เงินสนับสนุนทำไมอย่างปอนเนาะบางปอนเนาะ ปอนเนาะดีๆเขาก็มีนะที่เขาปฏิบัติที่เขาศาสนกิจไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับผู้ก่อการร้าย แต่พวกใดที่ข้องเกี่ยวการร้ายที่มีความข้องเกี่ยวไม่เป็นข้าราชการก็ต้องปลดออก ต้องมีโทษทางวินัยด้วย มันฆ่าคนบริสุทธิ์มันเสียทรัพย์ ฆ่าทำลายสถานที่ราชการทำลายสถานที่ ที่ไม่ได้ข้องเกี่ยวกับทางการเมือง เกี่ยวกับนั่นเลยมันมาทำไมต้องทำลาย แต่เพราะพระเณรที่สุดท้ายที่อาตมาไม่พูดเนี่ยมันก็ไม่ไหวมันต้องพูดบ้าง พี่น้องประชาชนคนพุทธนะตื่นตระหนักได้แล้วตื่นตระหนักได้แล้ว พวกท่านลืมหูลืมตาเอาบ้างว่าท่านเลือกตั้งใครเข้าไป และใครที่อิงประโยชน์ให้แต่พวกเหล่านี้ให้มีอำนาจ เราต้องเสียดินแดนนะ ถ้าเราไม่ร่วมแรงร่วมใจกัน พี่น้องไทยพุทธทั้งหลายเราไม่ให้เกียรติชิงชังต่อพี่น้องศาสนาอื่นนะ นี่เราพูดถึงพวกโจรผู้ก่อการร้ายไม่ว่าศาสนาไหนก็ตาม ที่มันเป็นโจรเป็นผู้ก่อการร้ายเนี่ยเราจะต้อง อย่าให้มันมีที่ยืนอยู่ในสังคมเราตรวจเช็คไปสิเขาบอกมันมีเครือข่ายเงินทุนสนับสนุนกับ มีธุรกิจกับ 4,000 ล้านนะไอ้พวกโจร BIN ที่มันเคลื่อนไหวทางสามในภาคใต้สีแดงที่อำเภอสงขลาเนี่ย มีนักการเมืองอยู่หนุนหลังเรารู้ว่าใคร เราต้องเอาจริงเอาจังขอเถอะท่านกินเงินหลวง พวกแม่ทัพนายกองทั้งทหารตำรวจผู้มีอำนาจ ท่านไม่รู้ได้อย่างไรว่าใครอยู่เบื้องหลังทั้งหมดเอาจริงเอาจังจริงๆสิ ถ้าเอาจริงเอาจังทำไมมันจะแก้ไขไม่ได้ นะอาจารย์อยู่สงขลามานานอาจารย์ทราบ ยกเว้นเอาท่านหลับตาข้างนึงเนี่ยลืมตาข้างนึง นะโครงการดีๆอย่างโครงการชนะอย่างนี้ก็ไม่สนับสนุนให้มันสำเร็จสักที เพื่ออะไรเพราะอะไร นะอันนี้อาตมาก็อยากฝากเตือน วันนี้เห็นสถานการณ์ บ้านเมือง เกิดเราต้องสามัคคีกันพระสงฆ์องค์เจ้าก็มีหน้าที่ให้กำลังใจให้สติ ใช้ไหวพริบปฏิภาณ การแก้ไขปัญหาท่านทั้งหลาย คนเราเกิดมาทั้งทีนี่เอาดีให้ได้จะตายทั้งทีมีดีฝากไว้ อะไร ที่มันดีก็ทำไปเถอะอะไรที่ไม่ดีที่มันผิด แม้กระทั่งเนื้อร้ายที่อยู่ในตัวที่มันเป็นไม่มีประโยชน์เขาต้องตัดทิ้ง บางอย่างกฎของพระพุทธศาสนาก็บอกทำดีขึ้นสู่สวรรค์ ถ้าผิดศีลก็ลงนรกนะมีเปรตมีนรกหนึ่งแดนสองแดนสามเขามีโทษ ไม่ใช่แต่มาพูดมามีความอาฆาตพยาบาทชิงชังไม่ใช่ แต่พูดว่าต้องรับเมื่อผิดต้องรับโทษ แต่ว่าเคยบอกลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นมีเจ้าใหญ่ในโตเป็นข้าราชการผู้หลักผู้ใหญ่ที่รู้จักนักคุ้นกัน มาถือศีลธรรมบอกไว้เสมอว่าเวลาอาตมาทำอะไรผิดเนี่ยนะอย่าช่วยอาตมาเป็นอันขาด ไม่ต้องช่วยเลย นะ ไม่ต้องช่วยเป็นอันขาด เพราะอาตมาถือว่าอยู่ผู้อยู่ในศีลครูบาอาจารย์แล้วทำผิดลูกศิษย์ไม่ต้องมาช่วย แต่ถ้าอาตมาไม่โดนกลั่นแกล้งโดนรังแก หรือไม่รับความเป็นธรรมก็ช่วยเมตตาอนุเคราะห์หน่อยก็แค่นั้นเอง หรือจะให้ช่วยเหลือผู้คน ที่เขาโดนรังแกกลั่นแกล้ง นะอาตมาก็ยอมรับนะว่ามีลูกศิษย์ ตั้งแต่ศาล ตั้งแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ ฝ่ายการเมืองฝ่ายแม่ทัพทหารนายกอง นะ จนถึงมีทั้งนักเลง มีทั้ง ทหารตำรวจมือปืนอะไรจันมีลูกศิษย์หมดทุกฝ่ายนะ หน้าที่ของเราก็ให้คติธรรม ให้เขาทำดีแล้วชั่วทำไม่ทำก็เรื่องของเขา เราก็มีหน้าที่แค่นั้น ตอนเวลาทุกวันนี้บางคนเนี่ยมันบางทีไม่รู้จักอาตมะเลย แต่ไปรู้จักไอ้คนที่มันไม่ชอบเรา ที่มันหวังประโยชน์แต่เราแล้วที่มันมาเคยทำร้ายเราหลอกลวงเรา มันก็กลัวความชั่วมันก็เผย มันก็ไปเล่าให้คนอื่นที่มันไม่ได้รู้จักเรา ดูในทางที่ไม่ดีทั้งที่มันก็ไม่เห็นมีอะไรที่มันเป็นไปตามที่มันพูด แต่คนก็ไม่เชื่อนะ ท่านบอกคนมนุษย์นี่มันก็โง่ เหมือนงัวมันควายบางคนนี่มันเหมือนฉลาดมีความรู้สูงๆแต่ก็โดนพวกคนเหล่านี้หลอกลวงต้มตุ๋นบางคนเนี่ยอยู่โดนคนใกล้ตัวเชื่อคนใกล้ตัว หูเบา บางคนก็หูหนัก ลากถูไปแต่ก็ดี อาตมาก็บอกดีเหมือนกัน เพราะอาตมาอธิษฐานเอาไว้ ขอให้เจอมิตรสหายญาติโยมที่เคยสร้างบุญกุศลในทางที่ดี ไอ้อีคนใดหรือบุคคลใดที่ข้าพเจ้าปาณาติบาตเคยทำไม่ดีเอาไว้ หรือไม่เคยมีความข้องเกี่ยวกันเลยก็อย่าได้มาเจอกันมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันเถอะ เพราะเวลาของเราก็เหลือน้อย เอาเวลามาสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม ก็ดี ก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองใครหรอกนะก็ถือตบะอธิษฐาน คนนี่ รู้จักเรา เห็นแค่เพียงเปลือกนอกแต่ไม่เห็นภายใน ไม่เคยร่วมปฏิบัติธรรม อย่างพุทธเจ้าพระองค์คงตรัสเอาไว้ว่า ผู้ใดเห็นเราตถาคต แต่ไม่เห็นอริยสัจธรรมที่เราค้นพบ ก็ไม่ถือว่าเห็นตถาคตที่แท้จริง เห็นรูปเห็นนามแต่ไม่เห็นอริยสัจธรรม ก็ไม่ถือว่าเห็น บางคนเนี่ยนะอย่าไปสรวนดูสรุปเห็นไหมเราเห็นบางคนโอ้ยเป็นนักธุรกิจเป็นนักร้องเป็นดารา เป็นคุณนายแพทย์โกงกันเป็นพันล้านหมื่นล้านบางคนนี่ดีไปจับได้เร็วๆนี่ มียศพันเอกหญิงเลย ออกคอนเทนต์หน้าตาก็ดี คนทางสังคมนี่ยกย่องสรรเสริญเอา ไปสั่งยา เขาจะยาวางยาสลบนะยาเสียสาวนะ เจ้าหน้าที่ถึงจะไปจับ เพราะอะไรโยมเพราะความโลภ เงินทองก็เงินเดือนทั้ง หน้าตาก็ดีบุคลิกภาพก็ดี รายได้ก็มหาศาลแต่ทำไมล่ะถึงไปทำอย่างนั้นทั้งตัวเองก็เป็นผู้หญิง แต่อันนี้มันเป็นยาที่ทำให้ผู้หญิงต้องสูญเสีย สติ ผู้หญิงหลายคนโดนมอม นะ เสียอนาคตเด็กเยาวชน ท่านทั้งหลายเพราะอะไรโยม เพราะไม่ได้ฝึกจิตฝึกใจเพราะไม่ได้สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ เมื่อจิตของเราเนี่ยไม่ได้รับการฝึก มันก็ทำลำถลายตามอำนาจของกิเลสอำนาจของไฟต่ำจิตนี่มันเหมือนน้ำนะโยม โยมเห็นน้ำไหม น้ำมันไม่ถึงที่สูงก็เพราะเราดูดขึ้นแต่ถ้าปล่อยตามธรรมชาติน้ำลงต้องลง ไปที่ต่ำน้ำนิ่ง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 ที่เราเห็นไหล ทุกวันเนี่ยนะ มันก็สะอาดดีนะ แต่วันไหนจะมีพายุมา น้ำที่นิ่งนิ่งนี่เป็นอุทกภัยนะ แต่ก่อนกรุงเทพน้ำท่วมหนักทุกปีเพราะอะไรน้ำมันมาจากทางภาคเหนือภาคอื่น ช่วงหลังสมเด็จพระบาทเจ้าอยู่หัวก็ได้ทรงทำ แก้มลิง ทำโครงการในพระราชดำริ ทำชะลอน้ำทำฝายทำเขื่อนภูมิพล ทำเขื่อนต่างๆเพื่อให้ชะลอน้ำ น้ำที่มันมาเชี่ยวกราดแบบแรงก็ได้รับการชะลอ น้ำซ้ำกับน้ำที่มันไม่เกิดประโยชน์เลยได้ประโยชน์เอาไว้หน้าแล้ง เอาไว้ใช้ ทางการเกษตรเอาไว้บริโภคผลิตไฟฟ้า ก่อนหน้านี้ปล่อยมาไม่พอมีพักพวกน้ำนิ่งๆมันก็เป็นพายุ เกิดทุกข์ภัยเกิดความเสียหาย เหมือนมนุษย์เราเนี่ยอยู่ บางคนนี่นะ ดีดีพอเหล้าเข้าปากไปหน่อยเอาละเมียมันพาไปละ กักหนึ่งกักสองขวดสองขวดสามขวดสี่กลับบ้านไม่ถูกแล้วเมาเลย เพื่อนมันพาไปเรียกเหล้ามันพาไป เหมือนกันกิเลสตัณหาอุปาทานนั้นมันมีพวกมากๆมันก็ลากชากถูไป บางคนเขาชวนไปเที่ยวเมาไปพาเล่นการพนันหมดเงินเป็นล้านๆอาจารย์เคยเห็น มีปัญหาใหญ่โตเลยผิด พลาดครั้งเดียวนะบางคนเนี่ยมีขาดสติ ไปเล่นการพนันไปเล่นมวยเล่น ไปเล่น ไปเดิมพันเนี่ยเยอะๆบางทีเมา ไปเสร็จก็เล่นไม่ใช่น้อยก็เสียก็มีปัญหาทั้งครอบครัวบ้านแตกสลายขาด ฉะนั้นบางอย่างนะโยม มันต้องใช้การ พินิจพิจารณาพุทธศาสนาเนี่ยมีคำสอน 84,000 พระธรรมขันธ์นะ แต่ย่อยสั้นเข้าเหลือทานศีลสมาธิ ทานศีลสมาธิ ย่อยสั้นเข้าเหลือศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญาย่อยสั้นเข้าเหลือความไม่ประมาทการมีสติระลึกรู้อยู่ในปัจจุบันเดี๋ยวนี้เราเป็นใครมาจากไหนกำลังทำอะไรอยู่ ให้รู้หน้าที่ของตนเอง อะไรที่ดีก็ทำต่อไป อะไรที่ไม่ดีที่มันไร้แก่นสาร รู้สึกไม่ถูกต้องทำความทุกข์มาสู่ ที่มันผิดศีลผิดธรรมก็ละเสียก็เลิกเสีย เราเป็นมนุษย์ เราพูดกันด้วยมีเหตุมีผลมนุษย์มีใจสูงก็เพราะมีศีลห้า แต่ถ้ามนุษย์ไม่มีศีลนี่นะมนุษย์ก็ แทบหาความเป็นมนุษย์ไม่ได้เลยยิ่งศีลไม่บริสุทธิ์ ยิ่งขาดข้อหนึ่งข้อใดความเป็นมนุษย์ก็ลดน้อยลงเพราะยิ่งไม่มีศีลก็หมดเลยหมดค่าความเป็นมนุษย์ เพราะเราสามารถละเมิดล่วงเกินชีวิตอื่นสัตว์อื่นเราสามารถเอาสิ่งของโดยของผู้เขาไม่ได้ให้สามารถล่วงเกินคู่รักคู่ครองของผู้อื่น สามารถโกหกมดเท็จหลอกลวงใส่ร้ายป้ายสีพูดจาเพ้อเจ้อส่อเสียดยุยงคนแตกแยกกัน เมื่อจิตมันไม่มีความครอบคุมมันนึกอยากพูดอะไรก็ตามอำนาจกิเลส ถ้าเสพสิ่งมึนเมาขนาดเราไม่เสพสิ่งมึนเมาชีวิตมันก็ยัง หลงกับรูปเสียงกลิ่นรสตามอำนาจของกิเลส มันก็พัดไปเพราะมันเบามัน มันไม่ได้จับต้องได้เรื่องของจิตดังนั้นเราต้องฝึกจิตพัฒนาจิตอบรมจิต คนไม่ได้ฝึกจิตนี่ ก็เหมือนกับคนบ้านะโยม คนวิกลจริตหรือคนสติไม่ดีนี่ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีจิตแต่เขาไม่มีสติ นึกอยากร้องไห้ก็ร้องไห้หัวเราะก็หัวเราะ นึกอยากพูดแล้วก็พูดตามอำเภอใจ ทำอะไรก็ได้ เพราะเขาไม่สมประกอบ ฉะนั้นน่าสงสารไหมน่าสงสารอาตมาเห็นคน ไม่ค่อยสมประกอบเลยน่าอาจารย์สงสารมากถ้าขายของอะไรเห็นอยู่ข้างทางก็ให้ลูกหลานไปซื้ออุดหนุน ไม่ได้ไม่กินไม่ใช้ก็ซื้อไปแจกคนอื่นเขา สงสาร เขาขนาดไม่สมประกอบเขายังทำอาชีพโดยสุจริต เราก็ต้องสนับสนุนเขา เพราะอย่างเหมือนดีกว่าเราไปบริจาค เหมือนขอทานบางคนเนี่ยเขายังต่อสู้ชีวิตนะ แขนขาดขาขาดร้องรำทำเพลงตาบอดเนี่ยเขาก็ร้องเพลงเพราะอาตมาเห็นแต่ละครั้งเนี่ยไม่ใช่ว่านั้นหรอก ชื่นชมความสามอดทนของเขา อุตสาหะของเขาความบากบั่นของเขาเขาไม่ได้ไปแบมือขออย่างเดียว เขาใช้ ส่วนที่เขาสามารถทำได้บางคนตาบอดนะ แต่ร้องเพลงได้ดีมากเล่นดนตรีได้ดี อาตมาจอดรถก็ให้ลูกหลานหรือคนขับเอาปัจจัยบ้างเอาของไปให้เขาตลอดเวลา อย่างนี้ควรสนับสนุนกันเห็นเด็กเยาวชนเห็นร้องเปิดหมวก เพื่อไปหาทุนการเรียนเนี่ยอยากให้พี่น้องประชาชนช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นะทำดีดีกว่าขอพรดีกว่าอ้อนวอน ถ้าเราไม่ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมไม่ฝึกสติ มันก็เหมือนรถไม่มีเบรกโยมมันสามารถเขาถ้าเราขาดเราโลภเราโกรธเราหลงได้พี่น้องคนไทยต้องร่วมแรงร่วมใจสามัคคีกันนะภัยทั้งภายนอกภายในตามแนวชายแดนและในประเทศเราสี่ชายแดนภาคใต้ก็ยังมีภัยขอให้กำลังใจต่อเจ้าที่ทหารตำรวจ ฝ่ายข้าราชการ ทุกภาคส่วน นะวันนี้อาตมาก็ อยากฝากให้ท่านทั้งหลายได้ตระหนักตระเตรียมนะ ร่างกายของเราตอนนี้โรคภัยมันก็เบียดเบียนโรคภัยก็เยอะ ผลิตภัณฑ์ของพันของ TPI ที่มีคุณค่ามีประโยชน์ทั้งไบโอนอกน้ำยาบ้วนปาก และไวนอกยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอพวกนี้ทานไปแล้วกันโควิด ทำให้เชื้อของไวรัสโควิดนี่มันกลายเป็นด่าง มันไม่มีผสมมันก็ขยายไม่ได้มันก็ฟอ ทานไปแล้วมันก็ลงเข้าไปในอุจจาระมันก็ไม่ไปเกาะที่ปอด โรคโควิดก็ไม่เป็นหวัดก็หาย เอาไปติดบ้านติดเรือนเอาไว้เพื่อจะได้ เป็น ยาประจำบ้านเพราะเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าโควิดเป็นโรคประจำถิ่นแต่โอ้โหมันเป็นแล้วคนตายนะโยมตายเยอะเลยตอนนี้ นะไม่ใช่น้อยลองไปเช็คดูนะ น่าจะหลักเป็นพันแล้วนะหลายจังหวัดนี่นะ ติดกันอีกเป็นน่าจะมากพอสมควรนะ ดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลายรักษาสุขภาพบุตรหลานผู้สูงอายุ นะก็นำผลิตภัณฑ์ดีๆของ TPI เอาไปติดบ้านติดครัวเรือนเอาไว้นะวันนี้ก็จบรายการอาตมาก็จะขออนุโมทนาท่านประชัยเรียกไปรัฐ เอื้อเฟื้อสนับสนุนปูนซีเมนต์วัสดุก่อสร้างและการเผยแผ่สัจธรรมก็จบรายการอาตมาก็จะแสบเพื่อเมตตา เพื่อสิ่งมงคลท่านผู้ชมญาติโยมในวันนี้ โปรดสัตว์มุมีปรมาณยังมีส่วนบุญมนุอย่าผลนั้นข้ากระทำในการบันดล ได้กระทำนาบุพการเราได้เป็นที่ปิยสังคุณคือบิดา มาตุเป็นประธานทั้งที่ข้าได้ประสบพานทั้งผู้ที่ข้ามิเคยพบเห็น ทั้งเราเป็นกลางมิชัยชั่วดีและเราที่สร้างพยานุเวร ทั่วสัตว์ในวัฏโลกเป็นเกณฑ์คือเกิดในภูมิมิสามสถานโดยกำเนิดสีและมีขนาขันหนึ่งขันสี่มีประมาณท่องเที่ยวในภพวิเศษโอฬารภพน้อยกันดารก็ดูเจอกันเราได้รู้กุศลข้าให้เรานั้นในโมทนาบนัน ส่วนบุญข้าให้พี่ไม่รู้พันขอมูเทวานุกูลประการให้สัตว์ทั้งไรประจักษ์ส่วนบุญคิดคุณแรโมทนามีคารพโมทนาประสานเท่าวานบุญข้าประสานประสิทธิ์ประสงค์ขอจงสรรพสัตว์ ที่ราจากเวรชีพเป็นสุขีไม่มีทนงถึงบทเกษม พิสารโดยตรงพานิพพานองค์สงบสงัด ความปรารถนาประชาทุกหมู่อยู่ดีงามดูพิเศษสวรรค์สำเร็จโดยชอบ ประกอบบุญจะสมบูรณ์บุญบาท เจริญเจริญเจริญพร
ผลิตภัณฑ์ไบโอนอกเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียมและวิตามินซี สามารถป้องกันเชื้อไวรัสทุกชนิดรวมถึงโควิด ไม่ให้เข้าสู่ร่างกายทางปากได้ และยังฆ่าไวรัสโควิดได้ภายใน 5 นาทีถึงครึ่งชั่วโมง ตามผลการทดสอบของมหาวิทยาลัยมหิดล มีทั้งแบบชงและแบบฝากด เพียงหมุนกดเขย่า สามารถพกพาไปได้ทุกที่ มีให้เลือกถึง 3 รส รสขิง รสส้ม และรสสับปะรด